อ่าเมื่อกี้ปวดหัวใช่ไหมคะต่อมา อ่าปวดหัวที่ว่ามีอะไรหนักๆอยู่กลางศีรษะ
เหมือนมีอะไรมาทับหัว
อ่า ค่ะคืออั้นลมของน้องนี่เป็นอั้นลมไม่สามารถให้ลมโฟออกไปแล้วลมมันก็อยู่ในท้องนี่เยอะมากพอเราอั้นลมโอลมมันก็ไปตันอยู่กลางศีรษะเพราะเราไม่เข้าใจว่าจะเอาลมออกได้อย่างไรนะคะเรามีความสุขก็ปล่อยลมให้ทะลุกลางศีรษะถ้าเราทะลุกลางศีรษะเหมือนที่ทำให้เมื่อกี้แล้วเราก็รู้สึกสบายแต่มันยังค้างที่ท้องนะคะพอค้างที่ท้องปุ๊บกำลังเราไม่พอเราไปเค้นเค้นเพื่อเอาออกเราจะรู้สึกบีบคั้นจิตใจใช่ไหมคะ
มันแน่นมันแน่นหน้าอกอีกทีค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ่าค่ะเพราะฉะนั้นชีวิตประจำวันอย่าเก็บสะสมไว้จนแน่นแล้วรู้สึกปล่อยไว้บ้างอ่าปล่อยให้เป็นธรรมชาตินะคะ
ค่ะ
ค่ะวิธีการก็ไม่ยากอย่างที่บอกคลายออก ไม่ไม่เอาของเสียใส่อารมณ์เสียหงุดหงิดงุ่นง่านไม่พอใจอย่าเอาใส่เข้าไปอย่าให้อาหารใจที่สกปรกกับใจ นะคะให้อาหารแห่งความรักความเมตตาแห่งความสุขให้แก่หัวใจเรานะคะ
ก็ที่นั่งก็รู้สึกตัวเบาอะค่ะสบายดีมีเลอบ้างแต่ว่าไม่ถึงกับอาเจียนอะไรอะ
ค่ะ
ก็รู้สึกปวดหัวตรงบริเวณนี้ตอนนี้ก็ยังรู้สึกปวดอยู่ <laughs> รู้สึก
แล้ว ค่ะ อ่าหนูมีความกังวลมากนะคะ อารมณ์ของหนูไม่ค่อยนิ่งคือว่าเออมันจะเป็นยังไงคือถามตัวเองสำรวจตัวเองด้วยการไม่สงบเท่าไหร่นะคะอ่ามีความกังวลจริงไหมคะ
ตอนตอนที่นั่งก็รู้สึกเบาอะนะคะแต่ว่า
ค่ะ
รู้สึกว่าท่อนล่างเนี่ยขาจะเกร็งนิดนึงแต่รู้ว่าเกร็งแต่ว่าพยายามผ่อนแต่ก็ยังเกร็งอะ
อ่าคือปกติเราอยู่ในสังคม ความเคยชินนะคะ เราไปไหนเอ๊ะเรียบร้อยหรือยังเนี่ยเอ้ยดีหรือยังเนี่ยเอ๊ะคนอื่นเขาจะมองเราไหมอันนี้โดยนิสัยจนจนเกรงแม้แต่นั่งสมาธิก็ไม่ปล่อยเป็นธรรมชาติเราต้องปล่อยธรรมชาติแม้ว่าอยู่ตรงไหนเราเป็นธรรมชาติคือความเป็นอิสระแห่งจิตใจและอารมณ์ต้องเป็นธรรมชาติแล้วเราก็จะไม่เก็บอนุสัย ที่มันเป็นทุกข์หรือไม่อิสระมาไว้เราต้องอิสระทั้งภายนอกและภายในไม่ว่าอยู่ไหนอยู่ในสังคมแล้วก็เป็นธรรมชาติคือปกติสังคมเราเนี่ยมักจะ เกรง แต่อยู่ที่นี่บางครั้งเรารู้สึกเกรง เราต้องปล่อยให้เป็นธรรมชาติ
ตอนที่มาม่าบอกว่าให้นึกถึง คนคนที่เราจะขอขมานะคะ
ค่ะ
ก็ ใจก็จะนึกถึงแต่เพื่อนๆหลายๆคนนะคะให้เขาให้อภัยเราก็เลยทำท่าที่สบายที่สุดที่เอาหน้าผากลงไปจดพื้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ในช่วงแรกเนี่ยจะรู้สึกเจ็บเพราะว่าลืมไปว่ากระโปรงมันมันมันรัดไปนิดนึงค่ะก็เลยเอาซิปลงก็สบายมากทีนี้พอมันไม่เกร็งอะค่ะพอพอมัน ก็คือจะไม่สนค่ะว่าใครจะเดินไปเดินมาจะเห็นเพราะว่าบอกว่าให้ให้นั่งท่าที่สบายที่สุดคือท่านั้นค่ะสบายแล้ว แล้วก็เลยก็เลยรู้สึกสบายค่ะ
ค่ะ อ่านะคะอ่านะคะสบายทั้งร่างกายและจิตใจหรือเปล่าคะใจเราสบายไหมคะ
ใจ ใจสบายไหม คือวัดตรงไหนอะคะมาม่าคะ
ดูที่ใจอยู่ที่ใจนะคะดูกลับไปดูที่ใจไหมคะ
ค่ะ
ใจเราเป็นไงบ้างคะ
คือ คือหมายถึงว่าก่อน ก่อนที่จะขออภัยเอ่อก่อนที่จะ ขออภัยอะค่ะเพื่อนค่ะแต่พอหมายถึงว่าพอหลังจากขออภัยแล้วก็ ก็ก็ได้แต่บอกว่าเพื่อนบอกให้อภัยแล้วก็สบายแล้วคือไม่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 ได้คิดมากแล้วอะค่ะ
ค่ะ
เมื่อก่อนจะคิดเยอะไปนิดนึง
อ่านะคะ
แล้วแล้วพอตอนพูดขอขมากรรมแล้วลงไปแล้วรู้สึกว่ามีอาการแบบคือตัวมันเป็นยังไงบ้างคะมันมีมันมีลักษณะคือเรารู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ สบายอย่างเดียวเพราะว่าพอนั่งนั่งท่าที่ชอบอะค่ะ
แล้วแล้วก่อนที่จะขอขมาเนี่ยเรารู้สึกยังไงก่อนที่เรายังไม่ได้ขอขมาเนี่ยเรารู้สึกอึดอัดจิตใจไหม
จะจะกังวล
อ๋อ
ค่ะ กังวล
ค่ะ
ทีนี้พอ พอขอขมาแล้วก็ ก็คือเราทำในส่วนของเราแล้วนะส่วนอื่นเนี่ยเราควบคุมอะไรไม่ได้แล้วอ่ะก็ไปเถอะอย่างนั้นนะคะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็นั่งเริ่มต้นก็ นั่งไปสักพักหนึ่งมันรู้สึกอยากจะไอออกมานะคะแต่มันสุดท้ายมันก็มันก็ไม่ได้
ค่ะ แล้วได้กดมันไว้หรือเปล่าคะ
ไม่ได้กดค่ะแล้วมันก็
ค่ะ อ่าแล้วเรารู้สึกว่าเราคลายอารมณ์ออกไปด้วยไหมคะ
หลุดไปเลย ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นก็รู้สึกโล่งมากเลยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็สบาย
คุณบ้างค่ะ ค่ะ
รู้สึกดี
ค่ะ
รายละเอียดเยอะมาก ตั้งแต่เข้ามานั่งอยู่ตรงนี้ปุ๊บสักพักหนึ่งก็จะรู้สึกว่าเหมือนมีแม่เหล็กดึงดูดไอ้ไม่ใช่ไม่ดึงดูดเป็นลักษณะเหมือนแม่เหล็กมันผลักผลักกันออกอยู่ที่ปลายเท้าอยู่ตลอดเวลา แล้วก็เดี๋ยวสักพักก็เริ่มมีอาการกล้ามเนื้อขาต้นขากระตุก พอเอิดพออมเริ่มอยากจะคลื่นไส้ พอเริ่มบอกว่าเดี๋ยวจะมี ทำกรรมวิธีเมื่อกี้เรียกอะไร อ่าขอขมากรรม ก็เริ่ม แวบนึกไปถึงคุณแม่ ว่าอะไรเดี๋ยวจะร้องไห้ก็ น้ำตามันก็ร่วงมาเองโดยโดยไม่ ไม่สามารถบังคับอะไรได้ก็ เราก็ไม่แคร์อยู่แล้วเราก็นั่ง
รู้สึกเบาหรือยังคะตอนนี้สบายใจขึ้นบ้างไหมคะ
ก็ บอกไม่ถูกค่ะคือพอไปนั่งปุ๊บก็คิดถึงทุกอย่างพอบอกให้ ถึงพระอรหันต์พระอะไรก็มันร่วงแต่ว่ามันรู้ว่าร่วงตอนนี้ก็ยังรู้ว่ามันร่วงแต่ว่ามัน มันไม่ทุกข์มันไม่สุขมันไม่อะไรแต่มันน้ำตามันไหลมาเอง
ให้สังเกตตรงนี้ให้ละเอียดนะคะว่ามันเป็นอารมณ์จากภายในหรืออารมณ์ปิตินะคะการปฏิบัติเราต้องสังเกตสังเกตว่าเออเราร้องไห้เนี่ยเราเศร้าหมองหรือไม่เอ้ยหรือว่าเราปิติหรือว่าเราอยากจะขอโทษจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ก็เลยไม่ ก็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 แยกไม่ออกว่ามันมันมันจะเป็นปิติไหมอย่างอย่างตอนเนี้ยมันไม่ได้รู้สึกทุกข์มันไม่ได้รู้สึกสุขเลยว่ามันน้ำตามันไหลออกมาเอง
คือนี่คือเรื่องปิติ
แล้ว แล้วเราก็ ก็คนเขาก็ว่าเออเนี่ยถามว่ามีปิติแล้วมันมีน้ำตาไหลนะมันมีตัวโยกอะไรบางทีเรารู้ตลอดเวลาเลยว่ามันจะมีน้ำตาไหลแล้วมันก็จะมีแต่มันก็บอกไม่ถูกว่ามันมันมันคือทุกข์หรือมันสุขหรือมันไม่
คือระวังตัวหนึ่งก็คือไปอินกับปิติแล้วกลายเป็นซึมซึม จิตเนี่ยมันจะมีตัวนั้นด้วยให้ระวัง
ค่ะ
ปิติแล้วไปซึมมันจะเป็นกุศลควบกับอกุศลซ้อน ฮะและทีนี้เราดูถ้าเราปิติให้ วางเฉยกับปิติแล้วก็ก้าวต่อไป
คือณตอนที่ทำทุกครั้งมันถ้ามันถ้าถ้าได้คือแต่ไม่ค่อยได้นั่งฝึกสมาธิบ่อยแต่ว่าเมื่อเมื่อรู้สึก
ค่ะ
มันเกิดข้อสงสัยว่ามันใช่ปิติไหมมันคืออะไรแค่นั้น
ไม่สงสัยนะคะสงสัยเป็นอกุศลทับซ้อนเมื่อให้มันปิติก็ปิติแต่อย่าดูจิตว่าอย่าให้มันเศร้าหมอง
ค่ะเฮ้ย
ค่ะ
ตอนนี้คือเมื่อกี้นี้มันก็บอกอยากให้เจนอาเจียนแต่เจียนอะไรออกมาแต่ว่าโอเคก็หมอไปแล้วแต่รู้ว่าตัวเองมันคงยังไม่ได้ถึงที่สุดออกมา
ค่ะ
แต่ว่าเนี่ยตอนนี้มานั่งอยู่ปุ๊บ <laughs> มันก็ยังมีอาการเหมือนปลายเท้ามันยังถูกกระตุ้นอยู่
ค่ะ
แล้วปลายตอนนี้มือก็เริ่มรู้สึกมันก็ยังรู้สึกว่าเหมือนกับมันอ่อนแรงมันอยากจะทิ้งแขนลง แล้วมันก็ยังรู้สึกเหมือนกับมีอะไรอยู่ตรงตรงมือแถว
คือที่ อ่ะตอนนี้มันค้างที่อารมณ์ของเราอยู่นะคะอารมณ์เรายังค้างอยู่ ยังยังยังไม่ปล่อยเต็มที่คือว่ามันอะไรอะไรอยู่อะไรตัวนั้นเป็นตัวกั้น ทิ้งหมดทิ้งอารมณ์ทิ้งความรู้สึกให้มันออกมือออกเท้าไป แล้วดูที่ใจเราอย่างเดียวถ้าใจเรามันมันมีกำลังอยู่มันจะสามารถออกทางมือทางเท้าไปจนที่ว่าข้างในเนี่ยมันจะโล่งสบาย แต่ตอนนี้เรารู้สึกว่า มีความสุขลึกๆใช่ไหมคะ
มันบอกมันก็รู้สึกว่ามันโล่งขึ้นมันโล่งมันโล่งขึ้นแต่
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นว่างๆอย่างอย่างเมื่อกี้ตอนที่ที่จะบอกว่าให้มาม่าให้
ค่ะ
ให้ให้แผ่ความรักณตอนนั้นเห็นเลยว่ามันมีแสงสีเป็นรัศมีสีเขียวสีแดงสีอะไรไม่รู้แล้วมันก็เป็นเส้นพุ่ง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 ออกไป
ค่ะ ค่ะ
แล้วมันก็เหมือนกับเข้าไปอยู่ในในจักรวาลในท้องฟ้าในอะไรก็ไม่รู้ที่มันมืดมืดขาวๆแต่ว่ามันก็มี มีแสงที่เป็นเส้นเส้นเส้นรัศมีเต็มไปหมดรู้รู้ตัวตลอด
ค่ะไม่ได้ไปไหนนะอยู่ตัวเราเดี๋ยวจะอธิบายว่าเส้นแสงอันนี้คืออะไร
ตอนแรกที่นั่งอะนะคะก็รู้สึกว่า
ค่ะ
เหมือนเหมือนฝึกหายใจใหม่เอ๊ะว่าเอ๊ะ
ค่ะ
จะใช้อานาปานสติรู้ว่าหายใจเข้าหายใจออก เสร็จแล้วก็พอทำไปทำไป ก็ดีขึ้นนะคะคือหมายถึงว่าความรู้สึกกับลมหายใจมันเป็นทำนองเดียวกันไปด้วยกัน แล้วพอหลังจากนั้นก็รู้สึกว่าคล่องหายใจคล่องโล่ง โล่งตลอดก็ก็สบายดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ก็เหมือนกับได้รู้ตัวเอง
ค่ะ
ในในการทำสมาธิค่ะ
ค่ะอันนี้ถูกวิธีค่ะคือว่าเราดูเข้าไปภายในของเราค่ะ
มีสติว่าตอนนี้เราอยู่ตรงไหนเอ๊ะตรงนี้มันมันไม่ใช่เราเราเราลืมไปหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะนี่คือสติเรา เรารู้ตัวเราสติเราพร้อมสติเราเสมอ
ค่ะเมื่อกี้ก็พลาดอย่างหนึ่งพอดีได้ฟังจากน้อง คือไม่ได้ขอขมาเพื่อนเลย พอตั้งต้นนี่ก็มี ลืมจริงๆค่ะคือคือลืมจริงๆแล้วก็เป็นอะไรที่ทุกครั้งที่นั่งปฏิบัติธรรมนี้ เพื่อนไม่มีเลยเนี่ยได้อะไรมาอย่างหนึ่งวันนี้ก็คือ เพราะว่าจะนึกถึงแต่คุณพ่อคุณแม่บรรพบุรุษแล้วก็ลูกสามีอะไรอย่างนี้แล้วก็ครูบาอาจารย์แต่เพื่อนนี่ลืมเลยค่ะแล้วก็ แล้วก็ไม่เคยมีเลยแปลกมากแล้วก็เนี่ยวันนี้ไม่เคยขอขมาเขา
อ่าเราอาจจะไม่เคยทำร้ายจิตใจเพื่อนเลยไม่มีข้อมูลในจิตก็ได้ค่ะ
อ๋อ
ค่ะอย่าไปกังวลนะคะ
แล้ว อ๋อ แล้วทีนี้ต่อไปหนูก็ต้อง
ทำได้
คิดถึงเพื่อนด้วยใช่ไหมคะเพื่อนดีๆนี่ก็ลืมไปเลยค่ะ
ได้ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะวันหลังก็ทำได้ค่ะ
รู้
เอ่อคือ ตอนที่นั่งเนี่ย ตอนขอขมานะคะ
ค่ะ
ก็นึกถึงแม่ โล่ง แล้วมันก็ มัน มันคือตอนนี้เริ่มรู้สึกมากแต่ว่าตอนนั้นเนี่ย มันมีความรู้สึกว่ามันมีความรักของพ่อกับแม่ครับ
ค่ะความรักของพ่อแม่ยิ่งใหญ่มาก ค่ะเราไม่รู้จะอธิบายแล้วระลึกถึงคุณของท่าน
มันมันมันเหมือนมีสาย
ค่ะ
ของความรัก
ค่ะ
มันก็เกิดเกิดปิติขึ้นมานะ
ค่ะ
ว่าก็น้ำตาไหลออกมา แล้วหลังจากนั้นก็ก็ก็เหมือนกับขออโหสิกรรมไปไปกับเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดอะไรทั้งหมดแต่แต่ก็เหมือนกับอาจารย์นั้นเหมือนกันคือลืมเพื่อน
ค่ะ ค่ะ
คือคือเราแผ่ออกไปไกลจนกระทั่งเราลืมที่อยู่ใกล้ๆ
อ่า ค่ะไม่เป็นไรค่ะถ้าเราลืมเพื่อนวันนี้วันหลังก็ทำได้แต่ถ้าเจอเพื่อนก็ให้ความเมตตาหรือไม่ว่าอะไรอ่าถ้ามีอะไรข้องหมองใจก็อภัย
ที่ตอนนั่งสมาธิอะค่ะมัน คือมันกดดันเล็กน้อยเพราะว่าข้างๆก็จะได้ยินเสียง
ค่ะ
ใกล้มากเลยใกล้ชิดเราก็สำรวจว่าแล้วเราไม่ออกบ้างเหรออะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ออก
ค่ะ
มันไม่ออกคือทั้งซ้ายทั้งขวานะคะก็จะได้ยินตลอดแล้วก็ ก็พยายามพยายาม ไม่อุเบกขาก็ท่องไว้อุเบกขาอุเบกขาเราเราตัวเราไม่ใช่เรา จนกระทั่งมีความรู้สึกเหมือนกับว่า ขามันมันปวดมากแล้วก็แอร์มันลง ก็ก็พยายามที่จะแบบขอบารมีของพระพุทธองค์ที่อยู่ตรงหน้าว่าช่วยยังไงก็ได้ที่ให้ให้ไม่หนาวเย็นขนาดนี้คือคือมันเย็นมาก
อ่าถ้าเรายกจิตขึ้นสู่วิปัสสนาเราจะเห็นทุกขเวทนาทุกขณะที่นั่งนะคะ
ค่ะมันมันเห็นแล้วก็จนกระทั่งมีความรู้สึกขาให้แข็งเป็นหินไปเลยก็แล้วกัน
อ่า ค่ะ
คือเอาอย่างนั้นเลยไม่งั้นจะนั่งอยู่ไม่ได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเอ่อมันก็เหมือนแข็งจริงๆแล้วก็แล้วความเย็นมันก็ลดลงแหละแต่มันก็ยังสัมผัสได้แต่ก็อยู่ในระดับที่พอรับพอรับได้
ค่ะ ค่ะ
นะคะก็รู้สึกว่าเออนั่นต้องเป็นบารมีของท่านลงมาแน่ๆเลย ที่ตอนนั่งเนี่ยมันมันโอเคนะคะ
ค่ะ
ก็จะเห็นว่าตรงท้องเนี่ยมันมันเหมือนกับเป็นโพรงใหญ่ๆอย่างนั้นแล้วเสียงของอาจารย์หม่าม้าก็เหมือนวีดก็เหมือนมีอะไรพุ่งเข้าไปในในในโพรงนั้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วบางครั้งก็จะเห็นเหมือนกับท้องมันเป็นโบอ่ะเป็นเป็นเป็นภาชนะใหญ่ๆแล้วก็ตัวเอง
ค่ะ
ตัวเล็กๆกระโจนลงไปในอยู่ในภาชนะนั้นมันมันก็จะเป็นเป็นอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วพอตอนแผ่เมตตาออกไปก็แผ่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 ไปแล้วก็เห็นอะไรก็ไม่ทราบไม่ไม่ไม่พยายามไปดูว่ามันคืออะไร
ค่ะ
ถ้าถ้าไปปรุงก็จะอาจจะคิดเห็นเป็นเมฆเป็นอะไรแต่ว่าก็ปล่อยมันไปว่ามันไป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 ของมัน
ค่ะ ค่ะ
ที่แต่อันที่ คือตอนทั้งสมาธิไม่เป็นแต่มาเป็นตอนนั่งตรงนี้ค่ะ
ค่ะ
มันมีความรู้สึกเหมือนอะไรมันจุกอยู่แล้วมันก็อยากจะออกแต่มันไม่ออก
ค่ะ
ตอนนี้ค่ะที่เป็น ตอนนั่งสมาธิไม่เป็น
ของคุณพี่ใช้อารมณ์ขันนะคะ ใช้อารมณ์ขันหัวเราะหัวเราะ หัวเราะเพื่อกระแทกสิ่งที่อยู่ตรงนี้
มันมันจะไอแล้วมันจะอยากจะออกแต่ไม่ออก
ค่ะ ค่ะ ขำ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 เห็นอยู่เห็นอยู่ขำขำ ขำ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 ค่ะต้องใช้ขำตัวนี้ใช้ขำหัวเราะ เพราะว่า อ่าถูกแล้วค่ะถูกแล้วค่ะ ถูกแล้วค่ะถูกแล้วค่ะ ขำขำค่ะเพราะ
มันตลกจริง
เราเราต้องรู้จุดอ่อนของเราค่ะเป็นคนที่ขำได้ยากแล้วก็ไม่ค่อยขำนะคะแล้วก็ขำให้มันหลุดหลุดไปเลยเลยค่ะ อันนี้ก็คือไม่
มันจะขำลึก
ถ้าขำให้มันหลุดมันไม่ถ้ามันลึกมันไม่หลุด ถ้ามันมันไม่ลึกอ่ะมันไม่ลึกมันไม่หลุดอ่ะ สนุกสนุกนะคะ ที่จริงนะมันจะสนุกถ้าเราไม่ปล่อย เราเราไม่ลงลึกกับการอารมณ์ขันของเราไม่ลงลึก จริงๆเราขำได้แต่มันไม่ลงลึก แต่ตัวนี้ตัวเดียวที่เราจะใช้อารมณ์ตัวนี้เราเราต้องรู้ว่าวิธีไหนที่จะช่วยช่วยตัวนี้ได้เรารู้ต้องรู้จริตของเราแต่มองดูเห็นว่าตัวเนี้ยเราต้องขำให้มันออกแต่เราต้องขำลึกๆ
แต่มันก็ happy นะคะมัน happy อยู่ที่นอน
ค่ะ happy ค่ะ มันยังมีสองตัวอยู่นะคะ ตัวหนึ่ง happy ตัวหนึ่งมันยังไม่ออกสักทีเลย
กำลังเรา ถ้าควักมันออกได้ออก มันเนี่ยบอกว่าทำอย่างนี้เราอยากจะทำบ้าง มันไม่ออก
เพราะว่า เรา เราไม่ค่อยแสดงความกล้าในความเป็นอิสระ ต้องกล้าที่จะเป็นอิสระกล้าที่จะแสดงออก
ที่จริงก็ที่จริงวันนี้ก็ไม่ไม่ได้คิดจะปิดกั้นเลยนะคะจะอาเจียนหรือจะอะไรก็ไม่ออกมาแปลกที่มัน
ค่ะ แต่ไม่ได้
อะไร
เราต้องขำอย่างเดียวเพราะเราไม่เหมือนคนอื่น
ไม่จริงเป็นคนหัวเราะง่ายนะคะมันบ้าบ้าบอ
ขึ้นมานี่แล้วน่ะมันอยู่ตรงนี้ มันอยู่นี่แล้วมันไม่มันไม่ลงต่ำแล้วตอนนี้มันขึ้นมาแล้วนะ
ๆอ๋อเหรอ
อ่ามันขึ้นมาแล้วมันจะหลุดอยู่แล้วเนี่ยมันเริ่มเริ่มจะออกอยู่แล้ว อ่าเริ่มจะออกแล้ว
แปลกๆ
ไม่ไม่แปลกนะคะนี่ปกติ